ดร.สมเกียรติ โอสถสภาอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ข่าวดีจีนขอเพิ่มเที่ยวบินมาไทยมากกว่าเดิม 5 เท่าจากที่เคยบินมาสัปดาห์ละ 3 เที่ยวบินขอเพิ่มเป็น 15 เที่ยวบิน CAAC หน่วยงานบริหารการบินของจีนทำหนังสือขอมาสื่อฝรั่งคาดว่าจำนวนคนจีนที่จะบินมาไทยจะกลับสู่ระดับเดิมโดยเร็วตอนนี้จัดให้แก่ Business Trip และการเดินทางที่จะเป็นก่อนอ้างอย่างนั้นไม่ให้ชาติอื่นอิจฉาช่วงพีคสุดจีนขอมาไทยสัปดาห์ละ100เที่ยวบิน การเดินทางมาไทยเนี่ยจำเป็นมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจเข้าใจนะ สิ่งแรกที่คนจีนจะทำคือไปพบญาติพบคนในครอบครัวการลงทุนของจีนกำลังมาการค้ากำลังมาการท่องเที่ยวมาแล้วและจะกลับมาเดือนสัปดาห์ละ100เที่ยวบินในไม่ช้า